สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะพ
ะ
ะ
บกับพวกเราในช่วง
ดวงดีชะนีบอก
ดวงดีชะนีบอก
ค่ะสำหรับเราสามคนเนาะก็เป็นแม่หมอจากเพจดวงดีนะค
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่
ะ
แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่า
ะ
ใช่
ค่ะ
โอเค
อ่ะน้องเบลก่อน
คนแรกเลยนะคะ หมอเบลค่ะ เช็คเลเวลดว
เย้
ง
สวัสดีค่ะ หมอญี่ปุ่นค่ะ ขยี้ดวงค่ะ
น้องโกะนะคะโกโกะเขย่าดวงค่ะ
ค่ะ โอเค วันนี้นะคะ
มาเริ่มเลยค่ะ
เราจะมาดูดวงนะคะสำหรับให้กับชาวราศีเนอะสำหรับปี
ใช่
อืม
หน้าเป็นปีของหมู
ใช่ปีหมู
หมูทอง
ทองปี
ทอง
สองพัน
อืม
เออ
ห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนอะ
ใช่
โอเค เอาที่ราศี
ที่ราศี
โอเค
แรกราศีแรกรา
แรกโอเ
ราศี
ศีอะไรคะ
ค
แรกก็ราศีมังกรนะคะปีหน้าก็ความรักดีค่ะสำหรับคนที่อ่าตามหาคู่อยู่เนี่ยก็ได้พบคู่แน่นอนแล้วก็คนที่มีคู่นะคะก็ได้สมหวังปรารถนาอาจจะถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียว
โอ
โอ้ย
้
เนาะ
ดี
ย
โอ้
ราศีนี้ดี
มาก
อิจฉาไหม
ไหมคะ
จริงๆอิจฉาค่ะ
ราศีเนี้ยดีดีทั้งเรื่องความรักการงานก็ดี
เรื่องงานดีไหม การงานก็ดีอืมการงานก็ดี
การงานก็คืออาจจะเหนื่อยตอนต้นปีเนาะแต่
อื
โอเค
ว่าก็
ม
ในระยะในระยะยาวเนี่ยก็จะสบายขึ้น
อืม
การงานประสบความสำเร็จดีค่ะใช่แล้วก็มีโอกาส
ก็ถือว่าโอเค
มา
ได้โบนัสด้วย
เออเงินเงิน
อืม
นะใช่การ
เงินเงิน
แล้วเรื่อง
เงินดีมากได้รับเงินก้อนโตเลยปีนี้ค่ะ
อืมแล้วเรื่องสุขภาพอะคะ
สุขภาพก็ดีค่ะปีนี้เป็นปีทองของราศีมังกรเลยก็ว่า
สุขภาพหน่อย
อ๋อ
อืม
ได้
ถือว่าโอเค
จริงอิจฉามากๆสุขภาพก็ดีค่ะส่วนเรื่องเงินเนี่ยเขามีรายจ่ายมากแต่ว่าเขาได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ด้วยเรื่องเงินอ่ะเข้า
สำหรับชาวราศีมังกร อ๋อ ก็ถือว่าดี
อืม
แน่นอนใช
ใช
เงินออก่ไปเงินก็เข้าม
่
ใช่แต่ยังไงก็ตามก็ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติใช่
า
ถูกต้องนะคะ
ไหมโอ้
ใช
ต้องใช้ชีวิตอย่างมี่สติใช่
ใช่
ราศีมังกรผ่านไปค่ะ มาต่อที่ราศีกุมบ้าง
ราศีกุมกันเลยดีกว่า
ใช่
ราศีกุมนะคะ
นะคะ
คนโสดเนี่ยระวังตั้งแต่ต้นปีเลยถามว่าระวังอะไร คนที่มีเจ้าของนะคะ จะเข้ามายุ่ง ฉะนั้นเนี่ยมัน
โอ้
อืม
จะมากับ
ย
เรื่องมือที่สาม
เรื่องเดือดร้อนใช่ มันจะมากับเรื่องเดือดร้อน
น่ากลัวเน
ใช
บางทีอะ
าะ
่
เราต้องเช็คให้ดีก่อนว่า
อืม
เอ๊ะเขายังโสดอยู่หรือเปล่า
อ๋
ใช่แล้วโสดจริง
บางที
อ
ไหม
โสดจริง
โสดจริงไม่จริงเออ
เออใช่ต้องเช็คก่อน
ใช่
ต้องเช็ค
เนาะ
ต้องเช็คก่อน
ให้ดีส่วน
ระวังด้วยนะคะ
คนมีคู่นะคะ ระวังเรื่องเดียวเลยคือหึงหวง อย่าหึงหวงเกินไป ให้เชื่อใจกันเยอะๆบางทีเนี่ยความพื้น
เออ
อ๋อ
ฐานของการอยู่รอดเนี่ยมันคือการต้องเชื่อใจกันไง
ใช่ไว้ใจกัน
ถูกต้องนะ อันนี้คือสิ่งสำคัญ
ต้องไว้ใจกัน
ใช่เพราะว่ายิ่งหึงหวงอ่ะมัน
เนาะ
อืม
เกิดความระแวงไงเออใช
ก็ยิ่งทะเลาะกัน แล้วก็มีปากมีเสียงนะคะ
่ ใช่อ่ะแล้วเรื่องการ
มาเรื่องของ
เรื่อง
งาน
การงานมาการงาน
งานดีกว่าโอเค
การงานของราศีกุมเนี่ยถือว่าต้องระวังอย่างเดียวเลยคือเรื่องธุรกิจเทาๆ บางทีใครไปปล่อยเงินกู้นอกระบบหรือเปล่า หรือแบบเปิด
เทาเทา
ไม่ได้
บ่อน
ไม่ได
นะไม่
พนัน
้
ได้นะ ผิดกฎหมายนะคะ
อืม บอกเลยว่า
เทาๆนี่แบบ
อันนี้
เละ
ขายสี ที โอ เอ ได้ปะ
เอาไม่คนละ
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้เอาไม่ได้คนละเทาเนาะ
เทาคนละเทาอันนั้นสี
คนละทางอันนี้
โอเค
เทา
สีทาบ้านค่ะคุณ
โอเค
เออไม่ได้ไม่ได้ค่ะคุณพี่
พี่ค่ะ สีทาบ้านนะคะ ไม่ได้นะคะ
แต่ว่าเขารุ่งเรืองมากในเรื่องของธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศ
โอ
โอ
ถ้าจะมีนำเข้า
้
้
ส่งออกอะไรเงี้ยลุยเต็มที่เลยค่ะได้แน่นอน
เทหมดหน้าตักไปเลยเนาะ
เทหมดหน้าตาก
มาเรื่องเงิน
เออเรื่องเงินเป็น
เรื่องเงิน
เพราะ
ไง
บ้าง
ว่ามันก้าวหน้าไงเรื่องส่งเข้าส่งออกของอะไรเงี้ยฉะนั้นเงินเนี่ยรุ่งเหมือนกันตั้งแต่เดือนเมษาเป็นต้นไปอ่ะ
อืม
นี่นะ มีกะละมังนะ โกยเงินใส่เลย โกยอย่างนี้เลย
โอ้โห
โกยเลยบอกเลย
โกยเงินใส่กะละมัง
เอาถังได้ไหม
ใช่ ถังก็ได้
โอ่งได้ไหมคะ
เออ
โอ่งเลย
โอ่งก็ได้เนาะ
โอ่งก็ได้
บอกเลย
โอ
นะคะโอ่ง
ว่าตั้งแต่
เค
มังกรนะคะ
เมษาเป็นต้นไปนะคะ ได้เท่าไหร่เอาให้หมดเอา
รัวเลยใช่ไหม
รวย
ใช่เอารับทรัพย์เต็มที่เลยเนาะ
ให้หมด ถูกต้อง แล้ว
โอ
เออ
ก็มาสุขภาพค่ะ
เค
ระวังนิดนึงราศีกุมเรื่องสุขภาพ เพราะว่าไปเที่ยวไงปีใหม่อ่ะสนุกสุขสันต์นะโบ๊ะบะโบ๊ะบะอ่ะ
อ่ะ
เอาโบบะโบบะนะคะ
ระวังระวัง
โอเค
เรื่องโรคเพศสัมพันธ์บอก
เออ
ผ่าน
เลย
ระวังนะคะอันตราย
ต้องระวังนะคะ
มา
ต้องป้องป้องกันดี
มากจริงใช่ป้องกันไว้
ต้อง
ที่สุด
ก่อนดี
ป้องกันสนุก
ป้องกันดี
ที่สุด
ได้แต่ป้องกัน
ที่สุดนะคะ
ใช่
นิด
นิด
ป้องกัน
นึง
นึงนะคะ
ป้องกัน
อืม
ต่อไปมาราศีมีนดีกว่า
อ่ามาราศีมีนค่ะ
ราศีมีนนะคะ บอกเลยความรักของคนโสดนะ คนโสดนะคะ จะมีโอกาสได้พบรักกับคนชาวแบบ
ต่างชาติ
คนไกลต่างชาตินะคะ
ฝรั่งอ่ะฝรั่งได้ไหม
แล้วก็อาจจะ
อ๋ออาจจะต่างจังหวัดได้ไหมต่างจัง
ได้ค่ะต่างจังหวัดได้ค่ะ
ต่างจังหวัดก็ได้แต่
ได้เออ
ถ้าไกลก็ถือว่าได้นะคะคุณพี่ก็ไกลก็ถือว่าได้
เออ ถือว่าไกลกันเนาะ
โอเค
แล้วก็จะมีแบบว่าคนที่มีคู่เนี่ยมีโอกาสมั่นคงเลยมั่นคง
อ่า
ถึงขั้น
เลย
มั่นคง
แต่งงานเลยไหม
ถูกต้องแต่อาจจะระวังเรื่องปากเสียงนิดนึง
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
ต้อง
ส่วน
ได้
ใจเย็นๆเนาะ
เรื่องการงานเนี่ยอาจจะแบบเข้าที่เข้าทางนะคะมีโอกาสที่ผู้ใหญ่จะให้โอกาสดีๆนะคะ
อืม
เข้ามาเยอะมากนะคะ ถ้าสมมติคนทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัว
เป็น
อืม
ให้ทำเกี่ยวกับธุรกิจส่วนตัวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงาม
ไงคะ อ๋อเสริม
อ๋อ
อ่าอาจจะเป็นความสวย
สวยเสริมความงามเออ
เสริมสวยก็ได
คลินิก้ขายเครื่องสำอางเสื้อผ้า
คลินิกก็ได้สปาก็ได้นะคะ
ใช่เออ
อ่า
ก็แล้วสำหรับเรื่องเงินไม่แพ้ราศีกุมบอก
เป็นไง
อ่าไม่แพ้กัน
เลยนะคะไม่แพ้ราศีกุมเพราะว่าการเงินเนี่ยรับทรัพย์เยอะมากมั่นคงนะคะแล้วก็เงินไหลมาเทมาเล่นหุ้นตัวไหนบอกเลยว่า
อืม ทุ่มหมดหน้าตักอืม
ทุ่มหมดหน้าตักได้แน่นอน้นะคะ
โอ
แล้วก็มีเกณฑ์ที่โอกาสจะได้โบนัสก้อนโตมากๆนะคะ
โอเค รู้แล้วใช่ไหมว่าต้องหาหาหาสามีราศีอะไรรู้แล้วเนาะโอเค
มีสิ ใช่ถูกต้องค่ะ อาจจะได้ สิบ สอง เดือนนะคะอาจจะได้ถึง
spoil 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 กัน spoil
เออ
สิบสองเดือนนะคะ
กัน
ส่วนเรื่องสุขภาพก็ระวังนิดนึงเกี่ยวกับพวกโรคภูมิแพ้ต่างๆนะคะ
เป็นไง
แล้วก็ระบบทางเดินหายใจเนอะเพราะว่าเดี๋ยวนี้
อืม
อืม
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
อืม
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคแล้วก็ราศีต่อไปราศีเมษเออเป็นยังไง
ราศีเมษ ราศีดิฉันราศีดิฉัน
ดีเอาราศีเธอเหรอ
ใช่ ขอขอ
อุ้
โอ้
ดีๆหน่อย ขอดีๆหน่อย
ย
ย
ทำไมเฮ้ยกัน
ไม่อยากอ่านเลยอ่
อุ๊ย
กลัวไม่
ะ
เสียใจ
ดีกลัวไม่ดี
เสียใจ
อ่ะ
โอ้ย
ราศีเมษความรักไม่ค่อยโอเคนะ
อ่าอ่าอ่า
โอเค
เออแล้วก็
โอเคได้
ทำแป๊บนึงนะคะให้กำลังใจน้องนิดนึงโอเค
คนที่มีคู่อ่ะ โอเค
อืมอืมอ่ะจับมือ
ไม่ค่อยดีให้กำลังใจน้อง
ไม่เป็นไร
ต้องขนาดนั้นเลย
โอเค
นะ
<laughs> ต้องขนาดเลยคุณพี่
ความรัก ไม่มันอาจจะไม่
อ่ะอ่ะ
ให้กำลังใจน้องเอออา
ไอ้นี่ก็ได้
เอาง่ายๆ
จจะ
เออ
ไม่เหมือนกันไม่เหมือน
จากร้ายจะกลายเป็นดีอะจากร้าย
ใช
กัน
จะก่ลายเป็นดี
คือแบบมันอาจจะแบบพลิกผัน
ใช่ พลิกพลิกโอ
อืม
เออก็คือเรื่องความรักเนี่ยไม่ค่อยราบรื่นนะคะแต่ว่าก็ให้ระวังเรื่องมือที่สามนะคะแล้วก็ส่วนคนที่
เค
อืม
อืม
โสดเนี่ยก็ระวังโดนหลอกเพราะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเขาก็จะหวังผลประโยชน์จาก
อืม
ก็
เรามากกว่า
อ๋
เออ
ความรักอ่ะเออยัง
เขาเห็นเรา
ออืม
ไงก็ต้องระวัง
รวยเขาเห็นเราสวยแล้วก็รวย
เราเปย์
ใช่
มาก
ไงเรา
ใช่เธอดูแบบ
เราเปย์
เปย์
ดูอิ่มเอบใช่
เธอดูภูมิฐานน่ะ
เออ
ระวังโดนหลอกนะ
โอเคเธอดู
โอเคโอเค
เออ
ภูมิฐาน
เดี๋ยวจะเปย์ให้น้อยลง
เอ้ยแต่เรื่องเงินเอ้ยเรื่องการงานของเธออ่ะดีนะปีเนี้ย
โอเคงานดีราศี
ถือว่า
เออ
เมษทุก
ดี
คือมันอาจจะเหนื่อยมันอาจจะเหนื่อยแต่ก็
คนราศีเมษทุกคนงานดี
ดีไงสำเร็จ
ดีใช่
เออ
เออการงานดีการเงินด
มันเหนื่อยมันก็ต้องได้อะไรอะเนาะ
ีใช่แบบเหมือนเสียเรื่องความรักแล้วการ
อืม
อืมอืม
งานก็ดีหน่อย
ดีหน่อยโอเค
อ่ะงานดีงานดีค่ะ
เออ แล้วก็
เรื่องเงิน
การเงินก็ดีแต่ว่า
เงินก็ดี
โอ้ยด
แต่พียายามแบบควบคุมค่าใช้จ่ายแต่ปีนี้มีโอกาสได้รถได้บ้านนะ
นี่ไง เอ อ
โอ้ย
เออ
จะซื้อให้ผู้ชาย
แต่จะได้ขับรถแล้วนะ
ไม่ได
เอาไม่ได
้โอเค
รถมอไซค์เหรอคะคุณพี่
้ต้องระวัง
รถมอไซค์
ไม่
จักรยาน
เออจักรยานอาจจะเป็นได้
จักรยาน ซาเล้งอ๋อไม่ใช่
ซาเล้ง
ไม่เกี่ยว
<laughs> อุ๊ยทำไมมันแบบลงลงเรื่อยๆอย่างนี้
เออ
ไม่เกี่ยว
เลยอ่ะ
เออก็เนี่ยแหละก็ก็ยังไงก็ต้องใช้ชีวิตอย่าง
มันต้องควรขึ้นไหม มา
โอเค
ระมัดระวังแล้วก็มี
ระวัง
ค่ะ
สติเนอะก็คือรับรู้ไว้เพื่อที่จะตั้งมือตั้งรับกันนะคะสำหรับปีหน้าเนอะปีหมูทองโอเ
ใช่ค่ะ เนาะ
สรุปทุกราศีนะคะที่ผ่านมาเรายังไม่หมดเท่านี้แล้วจะมี
ค
ค่ะ
อีกค่ะให้รอติดตามชมได้เลยพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะกับพวกเราสามคนเหมือนเดิมตอนนี้สวัสดีค่
ใช่ในวันพรุ่งนี้นะคะใช่ โอเค
ดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะมันไม่ทันแล้ว
วันนี้ก็ยัง